สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Zone4 TH ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ Zone4 Thailand นะวันนี้ก็เรามาอยู่ในเซตที่มีชื่อว่า Gold Fire นะครับก็เป็นเซตที่คนไทยชอบเรียกว่าเซต Iron Man นะเพราะว่า skin มันเหมือนไงมันแบบออกแดงเหลืองอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูนี่เป็น status ประมาณนี้เลยงบ 400 บาทมาดูกัน ก็ status ประมาณนี้ก็จะเป็นออฟถึกนะเป็นออฟถึกก็กันตีเยอะ สมัยก่อนนี่เซตนี้อย่างแพงนะแบบโอ้โหจะได้เต็มเซตอะไรประมาณนี้พิดแม่งเกือบหมื่นอะประมาณ 7-8 พันได้นะสมัยนั้นอะตอนนี้แม่งถูก 300-400 เองมั้งเนี่ยอันนี้บวก7เองนะตอนนี้ก็ถ้าใครคนไหนเนี่ยมี cash หา cash มาใส่นะแนะนำถูกๆจะเป็นรอยัลก็ได้ครับรอยัลแค่500 700ของผมเป็นขอใส่เป็นโจ๊กเกอร์แล้วกันเพราะผมมีโจ๊กเกอร์เนาะก็อันนี้มันก็จะดัน status มาได้ประมาณนี้ลงดันสบายๆฟาร์มได้สบาย ไปแล้วเราไปลุยกันจัดก่อนเลยบอสซับ อีแม่งเท่แบบเท่สัตว์อะ นึกถึงจีนอสในไซตามะอะ โจ๊กเกอร์โอ้โห แม่งเฟี้ยวจัด แล้วเหมือนไอ้ท่ายิง beam ของไอรอนแมนอะเออแม่งทรงคล้ายๆกัน ก็หักไปดีเออ อย่างนั้น ก็ร้องไปดิก็ร้องไปดีโอ้โห แม่งเท่เกินอะ ดูเข้ามุมชก โอ้โห เสียงระเบิดบุ้มบุ้มอะแบบสุดอะ อีกสักทีอีกสักทีไป โชคคือ โอ้โหแม่งเท่สัตว์อะ โหแล้วแบบมีออร่าอย่างเงี้ยนึกว่าเทพมันลง นึกว่าเทพลงโอ้โห อีกสักทีไปอีกสักทีไปโชคคือ โอ้โหเท่เกิน โอ้โหอะไรครับตีไม่เข้าครับตีไม่เข้าครับผมถึก อีกสักรอบไปโชคคือโอ้โหเท่อีกแล้วเท่อีกแล้ว เอาว่ะเก็บทั้งหมด นี่มาดูตรงนี้ตรงนี้คือยิงมันมาก กิ้งโอ้โหสเต็ปหลบ โชคาคือโอ้โหนี่มันจีนอตปะเนี่ย โอ้โห ยับยับบอกเลยว่ายับ บอกเลยว่ายับ บอกเลยว่ายับเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นดิวะ โอ้โหเท่ครับ หายไปแล้วเรามาดูความไกลของไอ้ตัวนี้ โชคาคือ โอ้โหอย่างเฟี้ยว เข้าเป้าไปดี โอ้โห นี่เท่เกิน นี่ถ้าแบบมีเซต ultimate นี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยเนี่ย โจ๊กก็คือโอ้โหเท่ไปอีกอะ อีกสักดอกไปอีกสักดอก โอ้โหหมดตี้หมดตี้ อีกสักทีไหมโอ้โห แม่งเท่จริงว่ะ คือไม่ใช่เราคือแต่ก่อนนะผมตอนสมัยเล่น Goldensoft อะคือมันแพงไง ทั้ง Goldensoft ทั้ง Nolimit คือแม่งแพงมากอะแบบ ที่ผมไม่มีโอกาสได้ซื้ออะแต่คือพอมาเล่นเต็มทีแล้วมันเขาไม่ได้เขาทำของมาขายก็จริงนะแต่คือเขาไม่ได้ขายแพงเวอร์ไง เซิร์ฟนี้ถ้าแพงจริงๆเติมหนักๆจริงๆก็หมื่นสองหมื่นไง อันเนี้ยแต่คือผู้เล่นล่างๆผู้เล่นกลางๆเขาแบบสามารถซื้อเซตมาเล่นได้ในราคา500 ถึง 1,000นะคือมันเป็นอะไรที่โอเคไง แล้วแบบแต่ก่อนผมไม่มีเล่นผมก็อันนี้ไงเนี่ยก็ขอจัดสักหน่อยเอามารีวิว ขอเฮอเฮอเฮอเอามาโชว์ไง ก็มาดิเออมันต้องอย่างนั้นใครสนใจติดต่อซื้อได้ที่ผมมาเดี๋ยวผมแปะ เพจไว้ ที่นี่นะมาดูซับเรามาดูตัวซับบอสซับ ปังอย่า มาดูสเต็ปการ E โอ้โห ฝากลูกเมียข้าด้วย อีเล่นก็มันนะฮะ โอ้แม่งเท่จริงว่ะ แม่งของจริงเกินอ่ะ ดูมีแบบแจ็คแท็กติดด้านหลังเลยเป็นไง มาเรามาดูบอสโจ๊กเกอร์กันดีกว่าบอสคลาวเนี่ย มาให้น้องๆเข้ามา ดู พร้อม E พร้อม E อีกสักทีไปโจ๊กเกอร์คือ โอ้โห หมดตี เหมือนแม่งเหมือน E เซตนี้เหมือนมันจะล็อกคนด้วยนะฮะถ้าสังเกตดีๆมันชอบหันเอง โอ้แม่งเท่จริงว่ะ ครับก็การรีวิวครับก็การลงดันก็ลงได้สบายแล้วฮะเซตนี้แค่300-400ครับใครติดต่อมาลดได้ครับลดได้ครับไม่ถึง400สามารถลดได้ครับ ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็หาคงหาแคสมายัดก็ดัน status มันดันได้ขึ้นอีกครับสบาย ครับก็เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ